2624นี่รถใครอ่ะ รถคนที่อุ้มอยู่นี่ไง
น้องพี่เพชร
แล้วขึ้นรถแล้วบ๊ายบายเหรอคะจะกลับแล้วค่ะ กลับแล้วค่ะ
วันนี้ ลุงมาดูแลลุงจูนดูแลหลาน
ไม่เราเรียกลุงจริง
เออบอกนี้ลุง
เรียกสิเอามือออกจากปากลูกเอามือออกจากปากไม่เอา โอเค <laughs> คนนั้นจะไปจับบอกให้เอาออก ดู มูเจ้าเบิ้งน้องเพชรน้องพลอยแหล่ไปเบิดเลยพี่น้องพี่น้อง
มาเป็นสาวจันดูดิเล่นน้ำจนเปลี่ยนสี
เออเห็นไหมนี่ของแท้เลยใครทำ
พี่เวฟทำหลานเหรอ เอาไปตีพี่เวฟเลย
พี่เวฟเลย พี่เวฟทำหลานดำเหรอ
ใครทำน้องพลอย
เล่นน้ำตั้งแต่มือม้าจนมือเศร้านี่สุดท้ายแล้วพี่น้องถึงกันไหมคิดถึงกันไหม3 วันเลยรถคันนี้เต็มไหมเนี่ย อันนี้รถกรุงเทพนะคะคันนี้เข้ากรุงเทพเข้าปทุมใช่ไหม ใช่ค่ะ บ๊ายบาย เอาขึ้นคันนั้นเหรอ โอ้กลับบ้าน
แม่
จ้าบ๊ายบายบ๊ายบายครับเดินทางปลอดภัย
บ๊ายบายทุกคนก่อน
ไปแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทางปลอดภัยครับ
เจอกันใหม่
สารคามกลับแล้วค่ะสารคาม
อันนั้นกรุงเทพ
ไม่อันนี้กรุงเทพสารคามมากลับไปแล้วยาแตนอ่ะ
ยาแตนไปแล้ว ไปแล้วยาแตนเบาหวานขึ้นแล้วไปเร็ว
คิดถึงบ้านมากนะ
คิดถึงบ้านเบาหวานขึ้น
ขอหน่อย
นี่เดี๋ยวให้ ผมจะอา เดี๋ยวให้อาอาร์ต
นาอาร์ต
นาอาร์ตน้องแม่ต้องนั้นจะให้นาอาร์ตทำสไลเดอร์ให้หนูไหมเอาไหมแบบเอาไหม บอกนี้นาอาร์ตพูดก่อนนาอาร์ต ทำสไลเดอร์
ค่ะ
อันนี้พูดก่อนทำสไลเดอร์ให้หนูหน่อย
ให้หนูหน่อย
อาร์ตขอโทษหนูยัง ไม่ได้ผิดอะไรเลยต้องขอโทษ
อาร์ตขอโทษก่อน อาร์ตอย่าดุน้องนะ
จะดุหนูนะที่สุด
ไปแล้วบ๊ายบาย
พี่จูนไปแล้วจูนไปแล้วบ๊ายบายลุงจูนก่อนบ๊ายบาย
ขอตังค์อาร์ตทำไงขอตังค์อาร์ตทำไง
อ้าวแล้วเหลือคนนึงอ่ะตกรถบอก ฮะ ไปไหนเนี่ยไปขอนแก่นเหรอ ว้าวเห็นไหม งานนี้มีเฮไหมสองคนเนี้ย งานนี้สองคนเนี้ย
พี่มด
ติดกันต้อนเลย
พี่มดอะไรนี่
อันนี้แฟนพี่มดนะคะแฟนพี่มด
ไม่ได้มีตุ๊กตาหน้ารถนะ
ดูหุ่น ดูหุ่นดูหุ่น อ้าวนี่ใครเนี่ย นี่เจ้าของเพชรพลอย อันนี้คุณตาเพชรพลอยกับทุกคน ทุกคนมาเที่ยวสนุกไหมคะ
สนุกไหม
เดี๋ยวถามก่อนสนุกไหมคะ
สนุกไหมคะ
สนุกหนูเล่นน้ำสนุกไหม
โอ้
โอ้ทวดเจ็บ
โอ้เก่งจังเลยรู้ว่าทวด
ทวด ทวดเก็บใบไม้เห็นไหม เขารู้ว่าทวดเก็บใบไม้ โอ้ยทวด
โอ้
บ้านเขาสะอาดเลย
เก่งมากเลยตบมือ
ฮะ
เตียนเลย
เหรอ
แกนั่งเก็บอยู่ตั้งแต่เมื่อวาน
เอาเหรอ
อยากมีบ้านแบบนี้แบบนี้แบบว่าอยากมี
เก็บเข้านะได้ยินไหม
ต้นไม้ป่า
ที่ตรงนั้น ข้างวิลล่านี่
ก็อยู่ง่ายเนอะอย่างว่า
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ
ทวดเก็บ
3 วันเลยมันในไลฟ์ในกลุ่มปิดก็เลยไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ คลิปก็ไม่ได้ลงถ่ายอย่างเดียว น่าจะ
ไปลงนู่นแหละขอนแก่นขอนแก่นก็ค่อยลง
ตอนนี้ลงได้ยังคลิปอ่ะ ยังเหรอ
พี่วิทย์อยากลงคลิปแล้วนี่อยากลงคลิปแล้ว
ลงได้ยัง
ลงได้ลงเลย
เอาเหรอ
แล้วลงเลยแล้ว
เสร็จงานหมดแล้ว
เหรอ เหรอเอาเสร็จจนขากลับ ไม่เอาแล้วตามระเบียบเลยค่อย แดงสติพี่น้องดำเลย <laughs> นะเล่นน้ำตากแดดเมื่อวาน
กี่หมื่นแล้ว
คนดู2,800 2,900แล้วค่ะ
ดูคนดูเยอะกว่าช่องใหญ่อีกนะนี่
เดินทางปลอดภัยค่ะ
เอาขึ้นมาข้างในขึ้นมาข้างในมันร้อนขึ้นมาข้างใน
อะไรนะ เอา อ่ะเอาตอแต่ตอแต่ออดแอดออดแอดแน่น้องเพชร ตอนนี้รอเจ้าของงานนะคะ ดูรอพ่อบอยกับแม่แอนนะคะ ตอนนี้
บ้านน้าพ่ออยู่ใกล้ๆ2 กิโล
ฮะ บ้านใครนะ
พ่อ
อ้าวเหรอ